สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการเมนูหุ้นร้อน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 29 ธันวาคม 2554 ค่ะ มากันที่หน้าหนังสือพิมพ์ทันหุ้นวันนี้นะคะ คอลัมน์เด็กแนวเล่าหุ้นค่ะ หุ้นตัวแรกที่เด็กแนวแนะนำนะคะ ได้แก่หุ้น EE ค่ะ โดยในอดีตนะคะที่ได้ชื่อว่า Seahorse ค่ะ ซึ่งเด็กแนวนะคะ วิเคราะห์จากงบการเงินแล้วพบว่ามีกระแสเงินสดเป็นพันล้านกองอยู่ในรูปตั๋วเงินนะคะ ขณะที่ไม่มีหนี้สินเลยก็ว่าได้ แต่ว่ามีการขาดทุนสะสมและส่วนต่ำมูลค่าหุ้นค้างอยู่รวมๆกัน 1.3 พันล้านบาทค่ะ ครึ่งหนึ่งของหุ้นจดทะเบียนพอดี ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ ก็ต้องประเมินกันไปว่าถ้าหากลดทุนไปกึ่งหนึ่งจาก1,100ให้เหลือแค่ 50 สตางค์นะคะ นำไปล้างขาดทุนก็จะหายเกลี้ยงไปภายในพริบตาเดียวเลยค่ะ ไม่กระทบกับราคาหุ้นหรือเงินในกระเป๋าแต่อย่างใด ซึ่งขณะที่หนี้สินต่ำแบบนี้นะคะ ถ้าล้างขาดทุนจบปุ๊บนะคะ ก็แบงค์ไหนๆก็พร้อมที่จะปล่อยกู้ บวกเงินสดในมืออีกพันล้านแล้วก็สามารถที่จะทำอะไรได้มากมายเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเด็กแนวนะคะ ก็แนะนำว่าถ้าให้ดีเนี่ย ก็น่าจะควบรวมหรือไปร่วมทุนกับบริษัทล้างพลังงาน ขออภัยค่ะ ไปร่วมทุนกับบริษัทพลังงานที่ไหนก็ได้นะคะ ซึ่งจะทำให้ในอนาคตนะคะ ทิศทางก็น่าจะดีกว่านี้ค่ะ โดยถ้ามาดูสัญญาณกราฟเองระยะยาวนะคะ ก็ค่อนข้างดีค่ะ เพราะว่าหุ้นพลังงานเนี่ย ถ้านับเป็นการลงทุนจริงๆเนี่ย ก็เหมือนกับหุ้น Energy นะคะ ซึ่งต้องจัดให้เป็นหุ้นพื้นฐานลงทุนไกลๆถึงจะเหมาะ กราฟตอนนี้นะคะ ก็ได้สร้างสัญญาณเป็น W shape เป็นที่เรียบร้อยค่ะ สำหรับหุ้นตัวต่อไปนะคะ ที่เด็กแนวแนะนำค่ะ ได้แก่หุ้น PM นะคะ โดยวันนี้หยิบปลาทาโร่เบิ้ลมาจากเมื่อวานมื้อบ่ายค่ะ เนื่องจากย้อนไปดูราคาตั้งแต่อดีตแล้วเนี่ยก็ต้องพบว่าไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าหุ้นตัวนี้นะคะ แอบยกฐานขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ซึ่งถ้าติด การยกฐานแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อกันมาถึง 3 ปีค่ะ ซึ่งถ้ามองในเชิงของ price performance แล้วเนี่ยถือว่าสุดยอด โดยแสดงว่ามีการที่หุ้นตัวนี้นะคะ ค่อนข้างรักษาเป็นอย่างดี up trend ได้เรื่อยๆ ซึ่งถ้าใครไม่สังเกตเนี่ยก็อาจจะไม่เห็นมาก่อน และก็ยังจัดเป็นหุ้นที่มีมูลค่า PE เนี่ยติดอันดับต่ำต้นๆของตลาดอีกด้วย ซึ่งเป็นเพราะว่าการขายกำไร นั่นขออภัยค่ะ เป็นเพราะกำไรเนี่ยได้ขยายตัวอย่างต่อเนื่องแบบเงียบๆ สำหรับ 9 เดือนที่ผ่านมานั้นกำไรโตขึ้น 18% ค่ะ และถ้าเกิดขยายตัวในระดับนี้นะคะ โอกาสที่ทั้งปีจะมีกำไรดีกว่าปี 2553 อีกด้วยค่ะ ซึ่งค่า PE นะคะ อยู่เพียง 6.78 เท่า เท่านั้น ซึ่งมาดูกราฟก็จะเห็นชัดเจนว่าราคาหุ้นนั้นยกขึ้นมาเรื่อยๆ โดยตอนนี้นะคะทำท่าว่าจะไปสร้าง New High ค่ะ ระยะสั้นนะคะเกิดสัญญาณ V shape ค่ะ ส่วนนักลงทุนท่านใดนะคะที่สนใจเก็งกำไรในระยะสั้นๆ ก็แนะนำให้แนวต้าน 3 บาทค่ะ ส่วนเป้าหมายของราคานะคะ สุดท้ายก็อยู่ที่ระดับประมาณ 3 บาท 12 สตางค์ค่ะ มากันที่หน้าหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นวันนี้นะคะ คอลัมน์หุ้นเด่นหุ้นดิ่งค่ะ ด้านหุ้นเด่นตัวแรกนะคะ ได้แก่ หุ้นโออิชิค่ะ โดยให้ซื้อลงทุนนะคะ ประเมินกรอบราคาไว้ที่ 65 บาท ถึง 64 บาท 75 สตางค์ค่ะ หุ้นตัวต่อไปนะคะ ได้แก่หุ้นธนาคารเกียรตินาคินค่ะ ให้ซื้อลงทุนค่ะ ประเมินกรอบราคาไว้ที่ 32 บาท 25 สตางค์ถึง 32 บาทค่ะ และหุ้นตัวต่อไปนะคะ ได้แก่หุ้น PAF นะคะ ซื้อเล่นสั้น ให้กรอบราคาไว้ที่ 1 บาท 69 สตางค์ถึง 1 บาท 68 สตางค์ค่ะ มากันที่หุ้นดิ่งกันบ้างนะคะ หุ้นตัวแรกค่ะ ได้แก่หุ้น UMS ค่ะ หาจังหวะขาย ประเมินกรอบราคาไว้ที่ 13 บาท 20 สตางค์ถึง 13 บาท 10 สตางค์นะคะ หุ้นตัวต่อไปค่ะ ได้แก่หุ้นเซนเทลค่ะ ซึ่งแนะนำให้หาจังหวะขายเช่นกัน ให้กรอบราคาไว้ที่ 11 บาท 10 สตางค์ถึง 11 บาทค่ะ และหุ้นตัวสุดท้ายนะคะ ได้แก่หุ้นนวรัตน์นะคะ หาจังหวะขาย ให้กรอบราคาไว้ที่ 66 สตางค์ถึง 65 สตางค์ค่ะ และนี่ก็คือรายการเมนูหุ้นร้อนในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ สามารถติดตามได้ในเวลาเดียวกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ